เอาใช่ไหม
รถกระบะถอยหลังตกน้ำ บ้านโอยอง รับแจ้งจาก 601
ถ้าเป็นคันสีแดงยกสูงนี่ไม่ต้องสืบนะ
รถไม่มีไฟ
โอ้ย จะมาขับใครวะ
พยาบาลสว่าง 28 2 23 ธ.ก.ส. บ้านกวด บ้านกวดฝากดูรายละเอียดอีกสองเคสที่เหลือด้วย เป็นของบ้านปะเลาะ แล้วก็หมู่ 3 หมู่ 12 ได้
1852
ยกมาแล้ว รถยกมาแล้ว
ครับ รถยกมาแล้ว กู้ภัยเอามาส่งได้ไหม เจ็บมากไหม ครับ ยังไงกู้ภัยตรวจสอบดูก่อน อาการเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง ต้องแจ้งโรงพยาบาลไหม ครับ ครับ ดูสถานการณ์ก่อน
ไม่มีหลบ ไม่หลบเลยจ้า
กู้ภัยคงจะแก้ไขปัญหาได้อยู่มั้ง
ใจร้ายจังเลยคันนี้
601 อาการหนักไหม
ทางเข้าโอยอง
เข้าข้าง
601
พี่เข้าซอยนี้แหละ
เราฟังไม่ค่อยได้เลย แกเอายังไงหรอกนี่ ตัดสินใจไม่ถูก 230
ข้างหลังจับดีๆ นะจ๊ะ
สาหัสอยู่ ต้องแจ้งโรงพยาบาลให้ไปรับใช่ไหม
กู้ภัยกำลังไปเปลี่ยน
ทางไหน
ไปโอยอง
ถามช่างพนัสสิ น่าจะอยู่นั่นแหละ
ขออนุญาต ว.6 ห้าโคตรเนี่ย ขอพิกัดครับ ตอนนี้รถพยาบาล 23 ห้างทองไปแล้วครับ กำลังเลี้ยวเข้าซอย
จริงไปเข้าตรงนั้นก็ได้ ไอ้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
601 601 ยังไงแจ้งพิกัดให้แคบๆ ให้ทราบด้วย
มาเลยครับ ตรงมาเลย
โอ้โห ติดจะแล้วจะแล้ว
เจ็บไหมล่ะ
อำนวยการ
อ่ะลงไปดูคนเจ็บก่อนสิ
สอบถาม20ที่เอารถมาพอดีไอ้เจ้าของรถอีกคันหนึ่งเขาตาม มาเปลี่ยนเขารู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยเอารถไปผิด สอบถาม20ได้ให้ดำเนินการอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตอำนวยการเดี๋ยวว00ครับเดี๋ยวผมแจ้ง ผู้ที่ อีกคู่กรณีคนหนึ่งให้ทราบเปลี่ยนเพื่อที่จะมาเปลี่ยนรถกันที่01ครับ ทราบไหม
อุ้ยน้ำมีน้ำด้วย
อืม ดีนะคะไม่เป็นไรมาก
รถครู
นะคะเป็นรถตกถนนนะคะ
อันนี้โอยองนี่ไหมครับ
อืม น้ำ ไปให้ ช่วยช่างเอาขึ้นหน่อย
ดีนะดีนะเปิดกระจกไว้ทำไมเปิดกระจกเลยรู้
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ใครไปแจ้งบอกว่าบาดเจ็บสาหัส
เป็นไรหรอ
มองดีๆนึกว่าอันนี้ธรรมดานะเกือบลงไปแล้วนะเมื่อกี้พี่นึกว่าพื้นธรรมดาเป็นน้ำ แกถอยตก น่าจะถอยตก หิน
ยานตกด้วยมัน
ตอนนี้กำลังจะทำการยกขึ้นนะคะ ลากขึ้นให้ ไม่ใช่พื้นอันนี้นะน้ำนั่นน่ะ
เกือบลงไปแล้ว
จะลงใช่ไหม
มั่วๆอะไรเนี่ย
วันนั้นตกตรงนี้เดินกลับบ้านเลยใช่ แล้วก็มาเอามือใส่ทีหลัง
ให้ จกช่างเอกนะคะลากขึ้น
ก็นี่เดี๋ยวเส้นไปสายโทน
คนไหนวะ
เนี่ยสายโทนเส้นสายโทน
อ๋อเส้นหลังโรงพักบ่
นิกเราฟังโทรศัพท์ด้วยเด้อเดี๋ยวเผื่อญาติคนไข้โทรมา
เคสอะไรเลย
ที่ว่าอ้วกเป็นเลือดนะเคสเมื่อกี้3เคสพร้อมกันเลยฮะ ไม่รู้ใครแจ้งไปเนาะ เอาช่วยกันดึงมา
ไปขึ้นมาขับรถ
ไป
ไอ้แท่ง
ไป
ไอ้เสียสละไปอยู่ในรถ
โอ้
ไอ้หมอสุดไอ้โดไปเอาหมอโดเองไปเข้าไป ไปโด
รักกัน
ที่หนึ่งนั่นแหละ
เอออย่าเลย
เปิดประตูไว้ไม่ต้องเข้ามาข้างใน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ลากขึ้นมาเลยไม่ต้องนะ
ต้องเดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วค่อยบังคับตรงนี้เอา
ได้มีกล้อง
อย่างไรสดเลยจี
ทำไม
ไลฟ์สดลงเพจทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่ พี่ทำอยู่คนเดียว เผลอลบเคสอันนั้นน่ะ ที่ตาตกข้างทางออกลืมเอาลงโทรศัพท์หมื่นกว่ารูปอ่ะ700วิดีโอ พี่อะเพิ่งมาลบออก แล้วอยู่400ตอนนี้วิดีโออะเต็มเครื่อง
ไอ้ล้อตรงของแท่ง
ขึ้นล้อก่อน น้ำเข้าไหมคะ
เข้า
เปิดประตูไว้นี่ฝั่งนู้นอ่ะ
แต่น้ำมันเข้าได้อยู่แล้ว
ประตูฝั่งนู้นเปิดไหม
ไม่ได้เปิดครับ
เออไม่ได้เปิด
เพราะน้ำเข้า
เปิดไว้มันก็ไหลเขาเลย
น้ำสวยด้วย
อันนี้ก็ถอยยาวเกินไปหรือเปล่า
ฮะ
ก็ถอยยาวเกินไปหรือเปล่าพี่
ไหน
ถอยไปนี่
นี่ก็เจ้าของบ้านเขาก็นี่แหละ
รถบ้านนี้ใช่ไหม
ใช่
มาตกหน้าบ้านเลย
ดีเลยไหม
มันดับเองอะมันติดเครื่องอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ดับเครื่องนะ
อือหือเต็มเลยค่ะส่องเข้าไปดูข้างในไม่ว่าจะส่องไปดูข้างใน
ลึกเลย
น้ำเข้าไปประมาณ
ขึ้นเนี่ยเหยียบตรงเนี้ยจับพวงมาลัยมันไว้เดี๋ยวมันจะตีกลับคืน
แต่ไม่ได้กูสอง
ขึ้นหรอกเดี๋ยวนี่
ยังไงมันก็ต้องหันหลังกลับมาคืนด้วยเปียกก็ค่อยอ่าน
อ้าวไปไป
โอ้ถ้ามันกระโดดไปกระโดดมาเกระโดดฝั่งนู้น
ว่ามันมีกระโดด
สายมันดี
ต
หมดนะ หักต้นหักขึ้นแหละ เอาเรียกกู้ภัยอีกแล้ว
โอ้
ต่อวิทยุดิ
เอากู้ภัยเอาเรียกเลย
ของครับ
ไปต่อ
ไอ้โด้มึง
เดี๋ยวอีกเคสหนึ่งละ
ถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลังไปเลี้ยวตรงนู้นเลยถอยหลังเลย
เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนแป๊บนึง
ช่างดึงขึ้นเลย
ถอยหลังเลยถอยหลังเลยถอยหลังเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะไปอีกเหตุหนึ่งก่อนนะคะ
ไปอ้วน